สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อจากคราวที่แล้วค่ะ คุณครูดานะคะให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เปิดในหน้า สิบเก้า เลยค่ะ อ่า เปิดในหน้า สิบเก้า นะคะ จากคราวที่แล้วค่ะ คุณครูดานะคะได้สั่งการบ้านไว้นะคะ ในหน้า สิบเก้า ข้อ สาม ใหญ่ นักเรียนเสร็จการบ้านกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนยกให้ดูหน่อย เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ยกหนังสือขึ้นมาค่ะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ โอเค โอเคค่ะ นักเรียนถ่ายรูปส่งกลับให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนหรือยังเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะ เพื่อที่คุณครูดาจะได้มาเช็คคะแนนให้นักเรียนนะคะ ในการส่งงานค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกันต่อค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ นักเรียน อ่านนักเรียนเปิดหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ อ่า เรานะคะ เดี๋ยวคุณครูดานะคะจะทบทวนเรื่องคำอุทานให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า สักครู่นะคะ อ่า นักเรียนคะ คำอุทานนะคะ ก็คือคำชนิดหนึ่งที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สงสัย ดีใจ ตกใจ โกรธ หรือประหลาดใจนะคะ คำอุทานนะคะ มักอยู่หน้าประโยค และมักจะมีเครื่องหมายอัศเจรีค่ะ กำกับอยู่หลังคำอุทานด้วยนะคะ คำอุทานนะคะ นักเรียนไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยคนะคะ คำอุทานทำให้ผู้พูด ผู้ฟังนะคะ ผู้อ่านนะคะ รู้ค่ะ รู้อารมณ์นะคะ ของผู้เขียนค่ะ ว่าต้องการสื่อความหมายนะคะ มาในแบบใดค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ นักเรียนเรานะคะ จะมาสรุปความรู้เรื่องคำอุทานกันค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ เติมคำตอบนะคะ ลงไปนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ นักเรียนในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ
อ๋อ
หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ด้านแรก ข้อแรกค่ะนักเรียน
เดี๋ยวดูกันนะ
สักครู่นะคะ
อ่า
อ่า เรามาดูนะคะ ข้อแรกนักเรียนเห็นหน้าจอของครูดาไหมคะ
เห็น
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบด้วยนะลูกช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะ คุณครูดาจะได้รู้นะคะ อ่า สักครู่ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้เรื่องคำอุทาน โดยเติมคำตอบนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ คำอุทานนะคะ นักเรียน ตำแหน่งมักจะอยู่ตรงไหนคะ นักเรียนเขียนได้เลยว่า มัก จะอยู่นะคะ หน้าประโยคค่ะ
ฮัลโหล
ตะกี้ที่คุณครูดาได้แจ้งนักเรียนไปใช่ไหมคะ
เออ ยุ้ยยุ้ยอยู่ปสามอ่ะ
คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคนะคะ
อยู่ ดูดูปสามนั่นน่ะอยู่ในห้องครับตอนนี้
อ่า คำอุทานนะคะทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไรล่ะ
นั่งอยู่ที่อยู่บ้านหรืออยู่โรงเรียน
ก็บอกแล้วว่า แสดงนะคะ อารมณ์
เอออยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ตรงไหน
ความ รู้สึกนะคะของผู้พูดค่ะ
ใช่ใช่ป่ะ เออเดินไปบอกครูแป๋วว่าใครสอนภาษา
อ่า ทำหน้าที่นะคะก็คือแสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดค่ะ
มีเดินนาวาที่เข้าแล้ว นาวาเข้า แต่ไม่มีใครตอบรับ
เวลาจะเขียนนะคะ คุณครูดาบอกแล้วว่าหลังคำอุทานของนักเรียนจะต้องมีเครื่องหมายอะไรกำกับคะ
แรงโทรศัพท์
ใครตอบได้มั่ง
อัศเจรีค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะลูก ก็คือเครื่องหมายอัศเจรี ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะนักเรียน อ่า มาแล้วค่ะ เริ่มมากันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยอดเข้ายอดนักเรียนเข้าเรียน สามสิบห้า คนแล้วค่ะ
ต้องมา
คุณครูรังสรรค์นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อยู่ทางซ้ายของครูดาค่ะ คุณครูปรเมศก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนในการเข้าเรียนอยู่ทางด้านขวาของครูดาเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยนักเรียนมีอะไรจะแจ้งให้คุณครูดาทราบ คุณครูดาจะได้รู้นะคะ อ่า นักเรียนเขียนเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จกันแล้วนะคะ คุณครูดาให้เวลานักเรียนนะคะ ในการทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะคะ เพื่อประเมินผลตัวชี้วัดด้านล่างค่ะ ห้าข้อนะคะ ดูสิคะนักเรียนว่านักเรียนจะได้กี่คะแนนค่ะ อ่า นักเรียนลองทำได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะลูก มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ น่าจะเสร็จทุกคนนะคะ ไปไปเห็นหน้าจอครูดาไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นไหมลูกว่ามันขึ้นว่าอะไรอะ
แบบพัฒนา พัฒนาทักษะในการทำข้อสอบ
โอเคค่ะ
เพื่อประเมินตัวชี้วัดค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่านักเรียนทำได้เลยลูก
เอาไหมเข้ามีไหมเข้า
นักเรียนลองทำนะคะ แบบฝึกหัดห้าข้อค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำอุทานที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่างแล้ววิเคราะห์ความรู้สึกของคำอุทานนั้นค่ะลูก
หน้าไหนเขียน
เขียนถึงไหนนะเฮียผสมภาษามันเขียน
อย่างข้อหนึ่งเห็นไหมคะ เกือบตกน้ำแล้วสิเรา นักเรียนจะต้องอุทานว่าอะไรคะ และแสดงความรู้สึกยังไง
ไว้
อ่านัก้
ไว
อ่านักเรียนเขียนได้เลยค่ะสิบคะแนนนะลูก ด้านหน้าห้า ด้านหลังอีกห้าคะแนน เป็นสิบคะแนนนะคะ และเดี๋ยวนักเรียนจะได้เขียนคะแนนของนักเรียนนะคะ ลงนะคะ ด้านบนค่ะ ว่านักเรียนสิบคะแนนได้คนละกี่คะแนนค่ะ
ครูคะหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
หน้าที่ยี่สิบค่ะลูก
มันมีได้
แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดค่ะ มาแล้วนะคะ สั้นๆของครูดามาแล้ว มือตอบอันดับหนึ่งมาแล้ว มาแล้วค่ะ สามสิบห้า คนแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดค่ะ สิบ อ่ะ ห้า ข้อนะคะ ข้อละ สอง คะแนนก็คือ สิบ คะแนนค่ะ ให้เวลานักเรียนในการทำเลยค่ะ ได้คะแนนแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ครูดา เพื่อที่ครูดานะคะ จะได้ลงคะแนนให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ อ่าทำได้เลยค่ะ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนคนไหนนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กดหนึ่งนะคะ มาแจ้งคุณครูนะคะ สำหรับนักเรียนที่เสร็จแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ วชิรยาน อัชยานันท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนกันสักครู่นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จค่ะลูก เก่งมากๆค่ะ อ่า เสร็จกันครบทุกคนแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ อ่า มีใครยังไม่เสร็จไหมคะลูก มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ถ้างั้นเรามาดูนะคะ เฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า เรามาเฉลยนะคะ แบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบนะคะ เพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันค่ะนักเรียน ข้อหนึ่งนะคะ จุดจุดจุดเกือบตกน้ำแล้วสิเราอ่าต้องเติมอะไรคะ
ไว้ค่ะ
อ่าไว้นะคะแสดงความรู้สึกตกใจค่ะนักเรียนอ่าดูสิคะว่าถูกหรือเปล่าอย่าลืมนะคะหลังคำอุทานจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีค่ะต่อมานะคะเรามาต่อกันข้อที่สองค่ะลูกอ่าเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้นะคะแสดงความรู้สึกแปลกใจค่ะอ่าถูกกันหรือเปล่าเอ่ยถูกกันหรือเปล่าต่อมานะคะเรามาต่อกันที่ข้อที่สามค่ะลูกอ่ะชิโยในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้วแสดงความรู้สึกดีใจค่ะอ่าข้อต่อมานะคะข้อที่สี่ค่ะลูกโอ้ยลุกไม่ขึ้นเลยแสดงความรู้สึกนะคะเจ็บปวดค่ะอ่านักเรียนถูกกันไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าน่าจะถูกแหละเพราะง่ายมากๆเลยนะคะและมาดูกันต่อที่ข้อสุดท้ายค่ะโธ่น่าเห็นใจเธอจริงๆแสดงความรู้สึกนะคะนักเรียนก็คือสงสารค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนห้าข้อง่ายๆเลยถูกกันหมดทุกคนไหมเอ่ยอย่าลืมนะคะใส่ใส่คะแนนของตัวเองนะคะลงในหัวข้อด้านบนด้วยค่ะว่าสิบคะแนนนักเรียนได้กันคนละกี่คะแนนค่ะ
ถูกค่ะ ผมดูข้อสองไม่ทันครับด้านหลังครับ
ด้านหลังเอ่อข้อสองใช่ไหมลูกเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้ให้ความรู้สึกแปลกใจค่ะแปลกใจนะคะ
ประหลาดใจค่ะ
ได้ค่ะประหลาดใจก็ได้ค่ะนักเรียนคะคราวที่แล้วนะคะคุณครูดาได้ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านลงในสมุดไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่ได้มีการบ้านในสมุดใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะให้นักเรียนนะคะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะหยิบสมุดกันขึ้นมานะคะเขียนวันที่ค่ะวันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยที่สี่นะคะ
สี่ครับ
มิถุนายนนะคะพศอ่า อ่าเขียนวันที่เลยค่ะ เขียนสวยๆนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะจบไว้ที่คำอุทานบอกอาการนะคะ และเดี๋ยว อาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาเรียนเป็นคำอุทานเสริมบทค่ะ ซึ่งนะคะเนื้อหาจะไม่มีในหนังสือนะคะครูดาจะสอนเสริมเข้าไปนะคะ อ่าเดี๋ยวข้อสิบครูดาจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ทันหน้ากันนะคะ สำหรับนักเรียนบางคนก็เขียนข้อสามถึงข้อสิบก่อนก็ได้ลูก อ่า นักเรียนเขียนได้เลยค่ะ ทำได้เลยนะคะ คุณครูดานะคะ ขอ เวลานักเรียนสักครู่ค่ะ ให้นักเรียนหยิบจดการบ้านมาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้เปิดหน้าจอค้างได้ยาวๆเลยค่ะ หยิบจดการบ้านขึ้นมานะคะ อ่ะขอเขียนจดการบ้านก่อนนะลูกนะ วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมคะลูก แป๊บเดียวเองนะ เราผ่านมาหกเดือนแล้วนะลูกนะ ไวแท้แน่นอน
สังคมและไอเดีย
เนอะ ไวมากๆเลยนะคะ และเราจะมาเจอกันสี่ใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดเรามาเจอกันอีกทีวันที่แปดนะลูกก็คือวันอังคาร คัดลายมือหน้าสามหน้าสี่นะคะ การบ้านของนักเรียนวันนี้ค่ะ การบ้านก็คือภาษาไทยในสมุดแล้วก็คัดลายมือหน้าสามหน้าสี่นะคะ อ่าคุณดาย้อนงานขึ้นให้นะคะ สำหรับนักเรียนบางคนนะคะ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะลูกหรือถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะคะ และนักเรียนก็ค่อยมาลอกทีหลังก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ ก็คือภาษาไทยในสมุด แล้วก็คัดลายมือนะคะ หน้าสามกับหน้าสี่ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย